สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องรัตดาชาแนลนะคะ วันนี้ทางช่องมีแนวทางปังๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมมากมาย โปรดดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้มีเลขวิ่งล่างกุยเซาะกราว หนูผีพเนจร แอสไมล์อาจารย์ดุยพลัน หวยไทยเลย และอีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ เราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะ เรามาประเดิมกันที่แนวทางแรกนะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เดือน 4 2564 เด่น 3 ตัวบนตรงๆนะคะ 096 196 296 396 496 596 696 796 896 996 นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่ของอาจารย์มนชัยนะคะ เลขเด่นบนให้วิ่งที่ 5 ค่ะ ชุด 2 ตัว 27 28 ชุด 3 ตัวนะคะ 527 528 เน้นที่ 28 และ 528 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยชุด 3 ตัวค่ะ 529 952 859 985 ต่อด้วยชุด 2 ตัวค่ะ 98 92 52 59 85 62 21 48 82 และ 83 นะคะ เลขวิ่งและเลขเด่น 8 และ 6 นะคะ เรามาต่อกันที่ผมชื่อดำแนวทางรัฐบาลนะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 296 796 896 196 696 คือตัวเน้นนะคะ บนค่ะ 2 ตัว 96 และ 16 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันยาวไปเลยนะคะ รัฐบาลวันที่ 16 เดือน 4 64 เลขเด่นที่ 1 นะคะ 13 11 10 15 14 ชุด 3 ตัวค่ะ 351 359 นะคะ ต่อกันที่แอดบูลนะคะ แนวทางเท่านั้นค่ะ บนและล่างนะคะ ชุด 3 ตัว 527 452 2 274 752 2 ตัวค่ะ 27 52 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่รัฐบาลชุด 2 ตัวนะคะ 14 04 94 54 34 74 36 96 06 46 นะคะ ชุดเน้นคือขีดใต้สีแดงนะคะ 94 36 96 และ 06 ค่ะ เรามาต่อกันที่แอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ แม่นที่สุดในโลกคำนวณสูตรใหม่ค่ะ 40 58 90 และ 60 ค่ะ ขอให้โชคดีมีโชค เราจะถูกหวย เราจะรวยไปด้วยกันแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เรามาต่อกันที่หวยยายแลไทยเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ชุด 2 ตัวนะคะ เรามาดูชุด 3 ตัวกันก่อนค่ะ เด่นที่ 9 และ 4 นะคะ 394 395 814 854 496 439 740 673 734 715 นะคะ ชุดเน้นคือชุดอยู่ในวงเล็บนะคะ ได้แก่ 394 439 740 734 นะคะ มาต่อชุด 2 ตัวกันเลยค่ะ 94 95 14 54 96 39 40 73 34 และ 15 ชุดเน้นก็อยู่ในวงเล็บเหมือนกันค่ะ 94 39 40 และ 34 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดสมายนะคะ หวยเทวดาค่ะ ชุด 2 ตัว 94 95 96 97 06 16 26 04 14 24 และ 17 นะคะ มาต่อกันที่ล่าง 4 ชุดค่ะ 40 60 41 61 นะคะ วันที่ 16 เดือน 4 64 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยพลันนะคะ 16 เมษายน 64 ค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 01 02 03 11 12 13 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 503 ล่าง 36 และ 86 ค่ะ สรุปตัวเน้นๆนะคะ 03 36 และ 86 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางของอาจารย์ดุยพลันด้วยนะคะ เรามาปิดท้ายรายการกันที่อาจารย์กรุยเซาะกราวนะคะ เลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยค่ะ 6 ตัวเดียวเน้นๆนะคะ 61 68 69 กันเบิ้ลที่ 66 นะคะ สรุปผลคำนวณของแอดหนูผีพเนจรนะคะ บนเด่นที่ 0 ค่ะ ชุด 3 ตัว 066 099 นะคะ 2 ตัว 6699 ค่ะ ล่างเด่นที่ 4 นะคะ 64 เม็ดเดียวค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ที่แบ่งปันข้อมูลดีๆ เด็ดๆ แบบนี้มาให้ทางช่องนะคะ และทางช่องก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่เข้ามาชมแนวทางของทางช่องค่ะ แล้วพบกันใหม่แนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ